นั่นครับวันนี้ใครอยากเก่งศัพท์มาเรียนด้วยกันกับอาจารย์เอมครับ 10 ศัพท์ฮิต TOEIC 2022 ใน part 1 Photos ครับ 10 คำไปเรียนกันดีกว่าครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับคำแรกคำที่ 1 ครับคำว่า line up line up line up เนี่ยแปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A เป็น noun แปลว่าเส้น B เป็น verb แปลว่าต่อแถว A หรือ B ครับ ตอบไหมตอบไหม A หรือ B A หรือ B คำตอบของข้อนี้ก็คือข้อ B นั่นเองครับ line up line up นะครับ เป็น verb แปลว่าต่อแถวนั่นเองนะครับ ไปดูคำที่ 2 กันเลยครับ นักเรียนกับ 10 ศัพท์ฮิต TOEIC นะครับ 2022 ครับ คำที่ 2 ครับ คือคำว่า lean against lean against lean against เนี่ยเจอ part 1บ่อยมาก ๆ นะครับ เอ๊ะ ความหมายแปลว่าอะไร ระหว่าง A พิง และ B สวมใส่ครับ เป็น verb ทั้งคู่ A หรือ B ครับ A หรือ B A หรือ B คำตอบของข้อนี้ครับ lean against แปลว่า พิงนั่นเองครับ lean against lean against พิงนะครับ ไปดูคำที่ 3 นะฮะอ๋อก่อนอื่นเลยคำว่า wear แปลว่าสวมใส่เนาะให้คำศัพท์เพิ่มนะครับคำที่ 3 ครับคำว่าอะไรไปดูกันเลยคำว่า tire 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 แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A เป็น noun แปลว่ายางรถ และ B ครับเป็น verb แปลว่าลองครับ A หรือ B A หรือ B คำตอบคำว่า tire tire แปลว่า ยางรถยนต์นั่นเองนะครับ ข้อ A นะเป็น noun แปลว่ายางรถยนต์ ส่วนคำว่านะลองก็คือคำว่า try try นะครับ try แปลว่าลองครับ ไปดูคำที่ 4 ครับ number four ข้อ 4 นี้คำว่า train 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 แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A รถไฟนะครับ และ B ฝึกฝนครับ A หรือ B A หรือ B A หรือ B ครับ train คำตอบก็คือได้ทั้งคู่เลยครับ ทั้ง A และ B นะครับนะ train แปลว่ารถไฟก็ได้ train แปลว่าฝึกฝนก็ได้ครับนักเรียนอ่ะมาต่อกับคำที่ 5 กันเลยครับนักเรียนคำที่ 5 คือคำว่า wrap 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 แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A wrap แปลว่าห่อครับ และ B แปลว่านวดครับ เออ A หรือ B กันแน่นะสำหรับคำว่า wrap นะครับ A หรือ B A หรือ B คำว่า wrap นะครับ ความหมายก็คือห่อนั่นเองเป็น verb นะครับแปลว่าห่อ ส่วนคำว่านวดคำว่านวดก็คือ rub rub นวดนะครับนวดนวดนวดนะไปดูคำที่ 6 ครับคำที่ 6 แล้วนะครับคำที่ 6 นะครับที่เจอใน part 1 บ่อยๆ เลยคำว่า cabinet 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 เนี่ยแปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A noun แปลว่าห้องรับรองครับ B แปลว่าตู้เก็บของครับ A หรือ B A หรือ B cabinet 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 คำตอบของข้อ cabinet นี่นะครับก็คือตู้เก็บของนั่นเองนะครับ cabinet ตู้เก็บของนะครับสำหรับห้องรับรองใช้คำว่า lounge lounge ห้องรับรองครับ ไปดูคำที่ 7 ครับ โอ้รวดเร็วทันใจนะ number 7 คำที่ 7 ครับ intersection intersection แหมเจอบ่อยๆ มากๆเลยเนาะใน part 1 นะครับคำความหมายคืออะไรระหว่าง A แผนกและ B นะสี่แยก A หรือ B A หรือ B intersection intersection A หรือ B ครับคำตอบก็คือ B นั่นเองนะครับ intersection สี่แยกนะครับ intersection สี่แยกครับ ส่วนคำว่าแผนกนะครับ อาจจะเจอคำว่า division division บางครั้งอาจจะเจอคำว่า department department ก็ได้นะครับ ไปดูคำที่ 8 ต่อเลย number 8 คำที่ 8 ครับ คำที่ 8 คือคำนี้เลยนะฮะคำว่า fence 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 แปลว่าอะไรเอ่ย ระหว่าง A รั้วและ B verb แปลว่าป้องกันนั่นเองครับ fence แปลว่ารั้วหรือ B verb แปลว่าป้องกันครับคำตอบข้อนี้คืออะไร A หรือ B A หรือ B คำตอบข้อ 8 ก็คือข้อ A นั่นเองครับ fence fence แปลว่ารั้วครับนะแปลว่ารั้ว ส่วนคำว่าป้องกันใส่คำว่า D ลงไปข้างหน้าครับ เป็น defense defense แปลว่าป้องกันนั่นเองครับ ไปดูคำที่ 9 number 9 number 9 นะครับคำว่า put away โหคำนี้ต้องระวังเลย บางคนแปลผิดเยอะมากครับ put away put away put away แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง A verb แปลว่าเก็บเข้าที่ครับ และข้อ B ครับ verb แปลว่าโยนทิ้งนะ A หรือ B A หรือ B put away put away put away แปลว่า นี่เลยครับ เก็บเข้าที่นะ put away เก็บเข้าที่ put away เก็บเข้าที่ครับ ส่วน verb ที่แปลว่าโยนทิ้งคือคำว่า throw away throw away throw away โยนทิ้ง แต่ put away เก็บเข้าที่นะครับ และสุดท้ายครับ number 10 สุดท้าย number 10 number 10 คือคำว่า supply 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 แปลว่าอะไรครับ ระหว่าง verb แปลว่าจัดหาให้และ B noun แปลว่าสินค้า A หรือ B A หรือ B A หรือ B คำตอบของข้อนี้นะครับคำว่า supply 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 แปลว่านี้ครับ ทั้งคู่เลย เป็นคำ verb แปลว่าจัดหาให้ และเป็นคำ noun แปลว่าสินค้านั่นเองนะครับ